วันนี้เราจะกินอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ ชื่อร้านว่าซากุระ เข้ามานั่งในร้านก็ให้บรรยากาศเหมือนไปทานอาหารที่ญี่ปุ่นอยู่นะ ถ้วยนี้เป็นราเมนหมู เขาให้ไข่มาหนึ่งลูกเหมือนไข่พะโล้บ้านเรา ชามใหญ่มากคือมามากทุกคนดูชาม ชามนี้นี่ราคาประมาณ 15 ปอนด์ อีกอันหนึงที่อันนี้สั่งก็คือเป็นเบนโตะ เขาจะเสิร์ฟมามีสาหร่ายแล้วก็มีน้ำซุปให้ไปดูเบนโตะเขาก่อน อันนี้เป็นเบนโตะปลาไหล นี่ชิ้นปลาใหญ่โตนะ เบนโตะเซตนี้ราคา 17.9 ปอนด์ ถามว่าคุ้มราคาไหม คุ้มอยู่นะ อยากให้ทุกคนดูขนาดปลา นี่เท่ากับมืออันนี้เลย ปลาไหลอร่อย ปลาไหลดีปลาไหลดี ไข่พะโล้บ้านเราเนี่ย ไข่พะโล้ โดยรวมรสชาติโอเค แต่ว่าให้คะแนนแค่ 7 เต็ม 10 นะ ไปแล้ว